ชอบเพื่อนจะบอกไหม
อุ้ยมุมมองความรักของคนต่างวัยเพชรอายุยี่สิบเจ็ดค่ะ
บิวสี่สิบเราบอกไหม
เฮ้ยตอบยากมากเลยอะเดี๋ยวนี้ก่อนเอาจริงอะเพชรก็แอบรู้สึกว่ากลัวเสียเพื่อนเหมือนกัน สมมติเราบอกเขาไปแล้ว แล้วเขาไม่ได้คิดเหมือนเราอะเขาอาจจะตีตัวออกห่างก็ได้หรืออย่างที่สองคือเอาเขาอาจจะคิดเหมือนกันแล้วเราเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ใช่ปะแต่สุดท้ายถ้าสมมติมันเกิดไปไม่รอดแล้วเราต้องเลิกกันอะเชื่อแล้วถ้าสมมติเลิกกันแล้วเราเป็นเพื่อนกันต่อไปไม่ได้อะเราเลยรู้สึกว่าเราไม่บอกดีกว่า
อืม
แล้วพี่บิวล่ะ
พี่เป็นคนชอบสร้างโอกาสจะบอกหรือจะไม่บอกเราต้องดูทีท่าเขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทีท่าเขาไม่มีอะโอกาสมันน้อยไงเราไม่เสี่ยง แต่ถ้าดูแล้วมันดูมีโอกาสอะเราพร้อมเสี่ยงค่ะ แต่แบบเราอาจจะไม่ได้บอกก็ได้นะ ก็อาจจะทำให้เขารู้สึก เออเราบิวชอบเราหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ไม่อยากขับเคลื่อนชีวิตด้วยความกลัว เราต้องขับเคลื่อนชีวิตด้วยโอกาส ไม่งั้นแบบอันนั้นเรากลัวเราก็ไม่ได้ทำอันนี้เรากลัวเราก็ไม่ได้ทำใช่ปะอืมจริง
อืม
ๆ แล้วอะเพจปลายทางอะมันไม่ได้อยู่ที่จินตนาการ
อืม อืม
มันคือชีวิตจริง
อืม
ๆ ที่เราอะจะสร้างให้มันเป็นปลายทางแบบไหน
อืม
เออ นั่นแหละ
อันนี้คือสอนเพชรอยู่ปะเนี่ย
โอ๊ยขอโทษไม่กล้าสอนเลยอะเพราะว่ามันแบบ
ทุกคนอันนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงนะทุกคนเพชรไม่ได้ชอบเพื่อนอยู่นะทุกคนอย่าคิดไปเยอะนะจบดีกว่าจบคลิปดีกว่า
จริงๆ